ขณะที่ผู้บังคับการกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองสี่เดินทางไปตรวจเยี่ยมชาวโรฮิงญาที่จังหวัดหนองคายนะคะโดยพบว่าทุกคนมีสุขภาพดีแล้วก็ยังมีการจัดกิจกรรมร่วมกันระหว่างที่พักตัวอยู่ที่ศูนย์พักพิงด่านตรวจคนเข้าเมืองด้วย โดยพลตำรวจตรีชาติชายเอี่ยมแสงผู้บังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสี่พร้อมเจ้าหน้าที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดหนองคายเดินทางไปตรวจเยี่ยมชาวโรฮิงญาค่ะที่ถูกควบคุมตัวอยู่ที่อาคารควบคุมผู้หลบหนีเข้าเมืองด่านตรวจคนเข้าเมืองหนองคาย โดยได้ร่วมกิจกรรมนะคะทั้งการปลูกผักสวนครัวและการออกกำลังกายและมอบเครื่องดื่มขนมให้กับชาวโรฮิงญาด้วย พลตำรวจตรีชาติชายบอกว่าด่านตรวจคนเข้าเมืองหนองคายได้รับชาวโรฮิงญาจากด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดพังงามาจำนวน เจ็ดสิบ คน ตอนนี้ก็ยังอยู่ครบทั้งหมด ก่อนหน้านี้ได้แจ้งสถานทูตที่เกี่ยวข้องให้มาพิสูจน์สัญชาติ ปรากฏว่าสถานทูตบังกลาเทศมาพิสูจน์สัญชาติแล้ว พบว่าเป็นชาวบังกลาเทศจำนวน หกสิบสาม คน เหลือเพียง เจ็ด คนที่รอการพิสูจน์สัญชาติจากหน่วยอื่นๆ และเริ่มมีการทยอยรับตัวกลับประเทศไปโดยในการดูแลชาวโรฮิงญาที่จังหวัดหนองคายค่ะมีการดูแลเป็นอย่างดี มีการจัดกิจกรรมให้ทำร่วมกันตลอดนะคะก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขหลายองค์กรเข้ามาเยี่ยมแล้วก็นำสิ่งของมามอบให้ด้วยสำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นนะคะก็ประกอบด้วยการออกกำลังกายแบบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะการทำความสะอาดแล้วก็การปลูกผักสวนครัวพลตำรวจตรีชาติชายบอกอีกนะคะว่าการตรวจสอบก็ไม่พบเส้นทางชาวโรฮิงญาจากภาคอีสานและในประเทศเพื่อนบ้านที่ติดกับภาคอีสานเนื่องจากว่าไม่ได้ติดทะเลและก็ไม่ใช่เส้นทางหลักของชาวโรฮิงญาด้วย แต่ชาวโรฮิงญาที่อยู่ในพื้นที่นี้ก็จะเป็นชาวโรฮิงญาที่รับมาจากพื้นที่อื่นซึ่งในภาคอีสานมีจังหวัดหนองคายมุกดาหารและจังหวัดอุบลราชธานี